ดีค่ะ วันนี้จอยจะมาพาแนะนำสวนผักที่ปลูกไปนะคะ อันนี้บ้านจอยมีแต่พื้นปูนว่า พื้นปูนเราก็สามารถปลูกผักปลอดสารกิน ได้นะคะ มีหลากหลายมากค่ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ อันเนี้ยบ้านจอยอ่ะไม่มีพื้นดินเลย เนี่ยเนี่ยก็คือตอนที่ทำบ้านอ่ะก็คือลาดปูนหมดเลย แต่เราสามารถมีทางเลือกต่อให้เราไม่มีพื้นปูน ถ้าเราคิดที่จะเริ่มต้นปลูกผัก เราเราจะมาอ้างว่าปลูกผัก ต้องต้องใช้ลงดินอย่างเดียวไม่ไม่เกี่ยวค่ะ อันเนี้ยมีแต่พื้นปูนก็สามารถปลูกผัก เหลือกินก็สร้างเป็นรายได้ต่อได้อีกค่ะ นี่อันนี้เลยเริ่มแรกเลยก็คือ ขึ้นช่ายค่ะ อันนี้ขึ้นช่ายปลูกใส่ถุงแสนดี ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือแปดคูณสิบห้าสามารถปลูกพริก ปลูกพริก ปลูกผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ อันนี้ปลูกเคลก็ใช้ใช้ถุงปลูกแสนดีเหมือนกันค่ะ นี่ ถุงปลูกแสนดีแปดคูณสิบห้าสามารถปลูกพริกได้ ลงหนึ่งต้น สามารถปลูกพริกออกลูก ให้เราได้เก็บเกี่ยวกิน ได้ค่ะนี่ นี่ อันนี้คือ สามารถทำทรงพุ่มให้เขาแบบแตกออกได้ขนาดนี้แล้วค่ะเนี่ย พริกนี่สุกแล้วด้วย ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระถางมะเขือเทศ นี่ อันนี้เป็นกระถางไซส์สิบเจ็ดลงมะเขือเทศไว้ค่ะ เป็นกระถางไซส์สิบเจ็ดอันเนี้ย ตัวเนี้ย ส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็นกวางตุ้ง เพราะว่าที่บ้านชอบกินมากค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ เพราะกวางตุ้งฮ่องเต้ เพราะสามวันก็โตแล้วค่ะ งอกเร็ว อันนี้จอยลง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 ตัดไปหลายชุดแล้ว กินโอ๊กเลดโอ๊กผักสลัดแหละค่ะ นี่เราก็จะลงทิ้งไว้เพราะว่าเพาะต้นกล้าไว้ถาดเบ้อเร่อเลยเพิ่งลงเสร็จ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เหมือนกันที่เพาะไว้ก็ทยอยเอาลงจะเต็มแปลงแล้วค่ะ ค่ะ ผักกาดขาว อันเนี้ยปลูกแบบหยอดหลุม ไม่ได้ไม่หยอดเมล็ดลงเลย ไม่ได้เพาะเป็นต้นกล้าค่ะ นี่กำลังขึ้นมาเลย สามารถตัดกินได้แล้วค่ะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ปลูกส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบค่ะ นี่เป็นกระเจี๊ยบ พริกกะเพราโหระพามีหมดปะอันนี้นะคะ นี่ อันนี้ เป็นเป็นผักหวานบ้านค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะจะขึ้นจอยไปบ้านญาติมาจอยก็เลยไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาตัดเขาบอกว่าผักหวานบ้านเนี่ยสามารถ ขยายพันธุ์โดยการตัด ตัดกิ่งมาชำได้จอยก็เลยตัดมาประมาณห้าห้ากิ่งเอามาปักลงปรากฏว่าเหลือสองกิ่ง อันเนี้ยพอเวลาผ่านไปประมาณสิบวันสิบห้าวันได้ค่ะมีมีสองต้นเนี่ยเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้รากเขาเดินดีๆก็จะเปลี่ยนลงกระถาง ให้เขาใหม่ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักปรังนะคะ ผักปรังปลูก ใส่ถุงแสนดี แปดคูณสิบห้าอย่างละต้นแล้วก็ทำค้างให้เขาค่ะตรงนี้ก็ตัดกินไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน อืม ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย ปลูกหนึ่งครั้งตัดกินได้หลายครั้งเลยนี่ สองกระถางเนี้ยก็คือกินแบบตัดแล้วตัดอีก พอเราตัดไปวันที่สองเขาก็จะเริ่มขึ้นมาประมาณนี้ อันนี้วันที่สามวันที่สี่ ยังไม่ครบอาทิตย์ก็จะขึ้นมาให้เห็นประมาณนี้ค่ะ ขึ้นมาพอได้สักพักหนึ่งเราเราก็สามารถตัดตัดกินได้เรื่อยๆส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม มีอยู่มีอยู่หกกระถางตรงนี้ค่ะเป็นถั่วพุ่ม อ่า อันนี้จอยทดลองปลูกแตงกวาญี่ปุ่น ซื้อเมล็ดพันธุ์มามีหกเมล็ด รอด รอด น่าจะ สามกระถางค่ะเพราะว่าสองวันที่แล้วฝนตกหนักมากรากน่าจะเน่าเพราะว่าจอยไม่ได้เอาเก็บเข้าร่มเลยแดดร้อยฝนร้อย อันนี้น่าจะเป็นผู้รอดชีวิต ค่ะ นี่เลย ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเวลาที่บ้านจะชอบทำกับข้าวเนาะ ก็จะขาดไม่ได้เลยเพราะว่ากลิ่นหอมชอบอันนี้ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่าย มีปลูกทิ้งไว้นี่ หลายกระถางเหมือนกันนี่กำลังงามเลยค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นกะเพรากะเพราที่เห็นนะคะทำไมที่บ้านถึงเน้นปลูกกะเพราเพราะว่า คือลำพังเรากินอ่ะไม่ทันแน่นอนค่ะ เราก็ตัดส่งส่งร้านค้า วันละนิดวันละหน่อยก็เป็นรายได้ไปต่อยอดข้ามข้าวเราอีก นี่ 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 อันนี้คือกะเพรากะเพราที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นรั้วบ้านได้เลย ตกแต่งบ้านได้สวย นี่ กะเพรา ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถปลูกผักที่ปลอดสาร ทานกินเองได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ